Welcome to Banff.
ล้อเริ่มหมุนแล้วค่ะคุณผู้ชม เราจะไปเที่ยวกันค่ะ
Wake up. I'm going to Banff, Lake Louise.
วันหยุดค่ะคุณผู้ชม เราจะออกเดินทางไปเที่ยวกันนะคะ มาดามติ้งจะพาไปที่ไหนบ้างตามมาดูนะคะ สองข้างทางคือดงสนนะคะคุณผู้ชม ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวชอุ่มแล้วค่ะตอนนี้ เมื่อเดือนที่แล้วยังเป็นหิมะปกคลุมเต็มไปหมดนะคะ ตอนนี้ละลายแล้วค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ มีคนเดินข้ามทางตัดหน้าเราไปค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ข้ามของคนนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาดามติ้งพามาเที่ยวที่ Banff นะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของมาดามติ้งเลยค่ะ ตอนนี้มาดามติ้งมานั่งทานอาหารที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเวียดนามค่ะ เป็นครั้งแรกด้วยที่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่ Banff นะคะ ปกติไม่เคยเข้ามากินเลยค่ะ ตอนนี้ครั้งแรก รอดูนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวเวียดนามที่ Banff จะเป็นหน้าตาอย่างไร
ระหว่างรออาหารมาดามติ้งก็ถ่ายรูปไปค่ะคุณผู้ชม
แค่นี้
สามีเห็นอาหารแล้วไม่สบอารมณ์เลยค่ะ แพงมากๆเลย
50 ดอลเลยนะ 53 ดอลวันนี้
จะอร่อยไหมตามมาดูนะคะ ส่วนมาดามติ้งก็สั่งสลัดโลค่ะ กินสลัดโล อาหารทั้งหมดที่วางอยู่ตรงหน้า 50 ดอลก็ 1,000 กว่าบาทไทยแล้วนะคะ สามีบอกว่าไม่อร่อยเลยค่ะ เพราะว่าเป็นของคนจีนนะคะ ไม่ใช่คนเวียดนามทำค่ะ จะให้อร่อยเหมือนที่แคลการีคงเป็นไปไม่ได้นะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะ หลังจากอิ่มแล้วเราก็เดินเที่ยวค่ะ ตามมาดามติ้งมานะคะ ที่นี่คือแม่น้ำ Bow River นะคะคุณผู้ชม เป็นแม่น้ำที่ไหลลงมาจากทางเทือกเขาร็อกกี้ค่ะ น้ำในแม่น้ำจะเป็นน้ำที่ละลายจากหิมะบนภูเขานะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เพิ่งละลายได้มาเดือนกว่าๆเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งพามาเดินเที่ยวที่ มาดามติ้งพาเดินเที่ยวที่ Banff นะคะ ดูภูเขา ภูเขาอะไรชื่อมันจำไม่ได้ละภูเขาใน Banff ข้างในด้านหลังมาดามติ้งคือ Banff Town ค่ะ เป็นตัวเมือง Banff นะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเล็กๆ อยู่ในหุบเขาล็อกกี้ค่ะ เทือกเขาล็อกกี้จากแคนาดาไปถึง USA เลยนะคะ เป็นเทือกเขาที่ยาวมากๆเลยค่ะ ภูเขาด้านหลังก็สวยมาก แต่ตอนนี้ไม่มีหิมะแล้วค่ะ เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว หิมะก็ละลายหมดแล้วค่ะ มาอากาศก็ไม่รู้กี่องศาวันนี้ไม่ได้เช็คก่อนออกจากบ้านค่ะ ตามมาดูข้างในนะคะ ไปดูใน downtown ค่ะ อันนี้เป็นป้ายสถานที่บอกสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ว่าไปไหนไปไหนมีที่ไหนบ้าง มันมีค่ะ ตรงนี้ Banff Springs Hotel Beaufort Viewpoint Banff Springs เป็นที่ท่องเที่ยวค่ะ ก็จะแจ้งให้เราทราบ ตามมาดูใน downtown เลยค่ะ มาดูตรงนี้เป็น information อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไปทางโน้นก็จะเป็น information center ค่ะไปสอบถามว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน ขึ้นไปทางด้านโน้นก็คือ Banff Hot Spring วันนี้จะขึ้นไป Banff Hot Spring ค่ะ หลังจากที่เราเดินเที่ยวใน downtown นะคะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ประเทศแคนาดาเราเปิดได้ตอนนี้ประเทศแคนาดาเปิดประเทศแล้วนะคะ โควิดก็เริ่มน้อยลงแล้ว แล้วก็คนก็ได้ฉีดวัคซีนกันเกือบจะหมดแล้วเกือบจะหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่แมสแล้ว แต่ก็อยู่ที่ใครชอบนะคะ ใครยังต้องการใส่อยู่ก็ใส่ได้ค่ะ แต่คนที่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เขาเปิดประเทศแล้วค่ะ ช่วงนี้ตอนนี้นะคะ เดินไปเที่ยวกันต่อนะคะ
เออ สิเข้าเบย์ว่ะ
สามีชวนไปเดินช้อปปิ้งในเบย์นะคะ แต่ว่ามาดามติ้งอยากจะเก็บภาพรถบัส โดยสารประจำทางในดาวน์ทาวน์ของ Banff ให้ดูก่อนนะคะ แล้วจะเข้าไปช้อปปิ้งในเบย์ค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ในคลิปหน้าค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มาดามติ้งด้วยนะคะ